สวัสดีสาวกแห่งการเมื่อยมือทุกท่าน จอห์นฮับ สตูดิโอขอเสนอ Sex Drive แอ้มติดล้อไม่ขอเวอร์จิน หนังเรื่องนี้ให้ดูเพื่อความเมื่อยมือเท่านั้น อย่าถามหาสาระและความสมเหตุสมผลใดๆ จากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆ จอห์นจะเล่าให้เพื่อนๆเข้าใจหนังเรื่องนี้ได้ด้วยคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาเราจะบุกอัดเป็ดน้อยที่เกลี้ยวกล่อมกัน เนื่องจากหนังเรื่องนี้มีตัวละครหลายตัวซะเหลือเกิน จอห์นจึงจะขอแนะนำตัวละครที่สำคัญสำคัญก่อนละกัน เริ่มจากครอบครัวของพระเอก เอียนหรือพระเอกของเรา ดีแลนน้องชายพระเอก เล็กพี่ชายคนโต แรนเพื่อนของพระเอก เฟลิเซียเพื่อนสาวของพระเอก เทสตี้สาวสวยสุดเซ็กซี่ที่เอียนต้องการจะจัดนัดเปิดสนามกับเธอ เรื่องราวของชายหนุ่มอายุ 18 ปีที่มีชื่อว่าเอียนหรือพระเอกของเรา เอียนทำงานพิเศษที่ร้านโดนัท เขานั้นเป็นคนเดียวในกลุ่มเพื่อนๆที่ไส้เดือนยังไม่ได้เกลี้ยวกล่อมกับเป็ดน้อยเลย และมักจะโดนเล็กพี่ชายคนโตล้ออยู่เสมอว่าเขาเป็นตุ๊ด เพราะว่าเอียนนั้นไม่เคยมีแฟนเลยสักที แถมเพื่อนร่วมงานสาวสวยที่เอียนแอบชอบยังมาดื้อดื้อดื้อดึมกับดีแลนน้องชายของเขาอีกด้วย เอียนรู้สึกว่าตัวเองนั้นแปลกและแตกต่างจากคนอื่น จีบหญิงไม่เก่งเหมือนเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อแรน ซึ่งเจ้าแรนนี่ก็เป็นวัยรุ่นเพย์บอยเจ้าพ่อปาร์ตี้ที่ช่ำชองเรื่องซัมบาลาฮานอกจากแรนแล้ว เอียนยังมีเพื่อนสาวคนสนิทที่ชื่อเฟลิเซีย จริงๆ แล้วเอียนกับเฟลิเซียนั้นแอบชอบกันอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าสารภาพความรู้สึกที่มีต่อกัน เพราะว่าทั้งสองเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ยังเด็ก ณ งานปาร์ตี้ที่บ้านแรน เฟลิเซียได้ขอไปเล่นอยู่บ้านเอียนในสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งเอียนก็ตอบตกลง แล้วทั้งคู่ก็พยายามจะสารภาพความในใจต่อกันในคืนนี้ แต่ก็ไม่สำเร็จ หลังจากกลับจากงานปาร์ตี้ เอียนก็ได้มาคุยแชทกับสาวสวยที่เขารู้จักผ่านอินเทอร์เน็ต หล่อนชื่อว่าเทสตี้ และดูเหมือนว่าหล่อนนั้นจะชอบเอียนเอามากๆ และอยากให้เอียนมาหาเพื่อจัดนัดกระชับมิตรกัน ซึ่งมันจะเป็นแมตช์เปิดสนามครั้งยิ่งใหญ่ของเอียนเลยก็ว่าได้ แต่ปัญหาก็คือทั้งสองนั้นอยู่คนละเมือง ต้องใช้เวลาในการขับรถ 9 ชั่วโมง และแลนก็สนับสนุนพร้อมกับบอกให้เอียนขอยืมรถของพี่ชาย เนื่องจากว่าพี่ชายเอียนย้ายออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ข้างนอกแล้ว แต่มักจะเอารถมาจอดไว้ที่บ้าน โดยความที่พี่ชายเป็นคนห่วงรถเอามากๆ ก็ไม่ยอมให้เอียนยืม เอียนกับแลนเลยวางแผนที่จะขโมยรถไปเลย ซึ่งพี่ชายของเอียนนั้นมักจะเอากล่องกุญแจซ่อนไว้ใต้รถ และในขณะที่เอียนกำลังจะขโมยกุญแจ พี่ชายก็มาเจอซะก่อนก็เลยเก็บกล่องกุญแจไป แต่เอียนแอบเอากุญแจอยู่ในกล่องออกมาก่อนแล้ว พอพี่ชายของเอียนกลับไป ทั้งสองก็ไม่รอช้ารีบออกเดินทางทันที แต่ทว่าเฟลิเซียที่นัดกับเอียนไว้ว่าจะมาเล่นที่บ้าน ซึ่งเอียนก็ลืมยกเลิกนัดกับเธอ และในตอนนี้เฟลิเซียก็ไม่พอใจที่เอียนจะชิ่งเธอ ทั้งสองเลยต้องจำยอมให้เฟลิเซียเดินทางไปด้วย โดยทั้งสองโกหกเฟลิเซียว่าจะเดินทางไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วย จากนั้นทั้งสามก็เริ่มออกเดินทางพอขับรถไปได้สักพักก็มีรถซิ่งคันหนึ่งขับมาเบียดเพื่อท้าแข่ง พอแซงกันไปแซงกันมา รถคันนั้นก็โยนน้ำเหนียวๆเหลืองๆมาที่กระจกหน้ารถของพวกเอียนทำให้พวกเขามองไม่เห็นทางและเกือบจะชนกับรถบรรทุก แต่โชคดีที่ยังเบรกทัน ทั้ง3คนต้องแวะปั๊มเพื่อทำความสะอาดกระจกรถก่อน แต่แลนนั้นก็ได้ไปปิ๊งกับสาวแคชเชียร์และพาเธอขึ้นรถมาด้วย ซึ่งเอียนกับเฟลิเซียก็ต้องมารอแลนที่เข้าไปดื้อดื้อดื้อดึมกับสาวแคชเชียร์ที่บ้านของเธอ ซึ่งพ่อแม่ของเธอก็อยู่บ้านด้วย และเรื่องราววุ่นวายก็เกิดขึ้น เพราะว่าแฟนของแคชเชียร์ก็มาที่บ้านพอดี ซึ่งจอนจะเรียกว่าพี่แดงนะครับ พี่แดงโมโหมากที่รู้ว่าแฟนดื้อดื้อดื้อดึมกับคนอื่น เจ้าแลนรีบวิ่งหนีเข้าไปในไร่ข้าวโพด ส่วนเอียนและเฟลิเซียก็ตามไปช่วยเพื่อนรอดมาได้อย่างหวุดหวิดพอเดินทางต่อได้สักพักก็มีชายคนหนึ่งมายืนโบกรถอยู่ข้างทาง จอนจะเรียกชายคนนี้ว่าพี่หยุดนะครับ เฟลิเซียห้ามเอียนจอดรับเป็นอันขาด แต่ทว่ารถก็ดันมาเสียตรงหน้าพี่หยุดพอดี ซึ่งดูเหมือนว่ารถจะหม้อน้ำแห้งแลนก็เลยแก้ปัญหาด้วยการฉี่ใส่หม้อน้ำแต่ว่ามันไม่พอ ส่วนเอียนนั้นก็ฉี่ไม่ออกสักหยด และพี่หยุดก็ไม่ยอมช่วยฉี่ สุดท้ายเฟลิเซียก็ต้องเป็นคนขึ้นไปฉี่ใส่หม้อน้ำเอง ขณะที่เฟลิเซียกำลังปล่อยเป็ดน้อยคุยกับหม้อน้ำอยู่นั้น ก็มีรถคันนึงขับผ่านมาพอดี และก็ได้ถ่ายรูปเธอในท่านั้นไปลงเว็บไซต์ เมื่อพวกเขาสตาร์ทเครื่องยนต์ได้สำเร็จพี่หยุดที่เห็นว่ารถใช้ได้แล้ว ก็จะขอติดรถไปด้วย แต่ทั้ง3คนก็ตอบปฏิเสธพร้อมกับเหยียบคันเร่งรีบขับรถหนีแต่ก็ขับไปได้เพียงนิดเดียวก็ดับ พี่หยุดนั้นโมโหก็เลยทุ่มโพเดียม ฉี่ใส่รถเพื่อแก้แค้นที่พวกเอียนนั้นไม่ยอมให้ไปด้วย จากนั้นเอียนกับเฟลิเซียก็เดินล่วงหน้ามาเรื่อยๆ เผื่อว่าจะมีชุมชนอยู่แถวนี้จะได้ขอความช่วยเหลือ ส่วนแลนนั้นก็นั่งเฝ้ารถไว้ ทั้งสองเดินทางมาสักพักก็เหลือบไปเห็นต้นไม้ที่มีรองเท้าห้อยอยู่หลายคู่ เฟลิเซียคิดสนุกก็เลยโยนรองเท้าของเธอขึ้นไปข้างบนต้นไม้บ้าง เอียนก็บ่นกับเฟลิเซียว่าจะทำอย่างนั้นทำไม เรายังต้องเดินทางอีกไกลนะ เฟลิเซียก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันเดินเท้าเปล่าก็ได้ ทางด้านของแรนก็มีชายชาวอามิดคนหนึ่งขับรถม้าผ่านมาพอดี เขาอาสาจะซ่อมรถให้เนื่องจากว่าเขานั้นเป็นช่าง ซึ่งชาวอามิดก็คือกลุ่มคนที่มีความเชื่อในศาสนาอีกรูปแบบหนึ่ง จะมีการไว้หนวดไว้เคราและการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์จากนั้นชาวอามิดก็ได้เอารถม้าลากรถเอียนไปที่อู่ซ่อม ในระหว่างที่รอซ่อมรถ ช่างก็ได้บอกให้พวกเอียนไปดูคอนเสิร์ตของชาวอามิดที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เพื่อฆ่าเวลา พอเข้าไปในคอนเสิร์ตแลนนั้นก็ได้ปิ๊งกับสาวอามิดที่ชื่อแมรี่ และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะใจตรงกัน ตัดภาพมาที่พี่ชายเอียนที่กำลังนอนอยู่ เขาก็ฝันเปียกว่าเอียนแอบขับรถไปแล้วทำแยมสตรอเบอรี่หยดใส่รถ เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาและเช็คกุญแจรถในกล่องก็ปรากฏว่ากุญแจนั้นหายไปแล้ว ซึ่งพี่เอียนนั้นก็ปรี๊ดแตกทันที และในเช้าวันต่อมารถก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ซึ่งช่างชาวอามิดก็ใจดีมากๆเพราะซ่อมให้ฟรีไม่เก็บเงินสักบาทสักพักแมรี่สาวชาวอามิสก็ได้มาจูบลาแลนทั้งสองนั้นแลกเบอร์โทรกันไว้ทางด้านพี่ชายเอียนก็มาเช็คดูรถว่ายังอยู่ที่บ้านหรือเปล่าแต่ทว่ารถนั้นได้หายไปจริงๆเขาโมโหให้น้องชายมากและทำลายข้าวของพังยับเยินตัดภาพมาที่เอียนทั้งสามได้แวะเที่ยวงานระหว่างทางแล้วเอียนก็ไปเล่นเกมไต่บันไดเชือกและได้รางวัลมาเป็นอมยิ้มอันใหญ่เขาจึงมอบให้เฟลิเซียแต่ทันใดนั้นก็มีสาวสวยใส่กระโปรงสั้นกำลังไต่เชือกอยู่ซึ่งเอียนกับแลนก็มองกันตาไม่กระพริบเลยทีเดียวสักพักสาวคนนั้นก็ตกลงมาจากบันไดช็อตนี้ทำเอาเอียนอยากจะพุ่งเข้าไปช่วยเอียนก็เลยเอาอมยิ้มที่ให้เฟลิเซียเอาไปให้สาวคนนั้นแทนเพื่อเป็นการปลอบใจที่เธอไม่ได้รางวัลสาวคนนั้นขอบคุณและชวนเอียนกับเพื่อนๆไปดูโชว์ที่เธอกำลังจะไปเต้นที่เวทีด้านโน้นซึ่งทั้งสามก็ไม่รอช้าตามไปดูทันทีเมื่อโชว์เต้นจบลงพิธีกรก็ได้ให้แดนเซอร์ชวนผู้ชมที่เป็นผู้ชายขึ้นมาร่วมเล่นเกมบนเวทีและสาวคนนี้ก็มาลากเอียนขึ้นไปบนเวทีก่อนจะเล่นเกมนั้นพิธีกรก็เชิญสาวตั้งครรภ์มาเล่าเรื่องที่เธอพลาดพลั้งท้องให้ผู้ชายที่ขึ้นมาเล่นเกมฟังในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังเล่าเรื่องราวของเธออยู่เอียนก็เหลือบไปเห็นแดนเซอร์ที่ข้างเวทีกำลังเปลี่ยนชุดเมื่อเอียนเห็นแบบนั้นทำให้ไส้เดือนพ่นลมของเขาเกรี้ยวกราดจนคนทั้งงานหัวเราะพิธีกรก็ด่าว่าเอียนนั้นลามกฟังเรื่องเศร้าของคนอื่นแล้วยังเกิดอารมณ์ซึ่งเอียนก็รู้สึกอับอายมากๆและเดินหนีออกมาจากงานทันทีสักพักสาวแดนเซอร์คนนั้นก็เดินมาตามเอียนให้กลับเข้าไปที่งานแต่ด้วยความโมโหเอียนเลยต่อว่าเธอสาวคนนั้นก็ไม่พอใจเอียนเลยเอาอมยิ้มนั้นปาใส่เขาแต่ก็พลาดไปโดนฟันหน้าของเฟลิเซียเอียนเลยต้องพาเฟลิเซียไปหาหมอฟันซึ่งเฟลิเซียก็ขอบคุณเอียนที่คอยดูแลเธอทั้งสองสบตากันด้วยความเข้าใจเอียนเลยขอตัวไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตรอเขาซื้อของกินและรองเท้าคู่ใหม่ให้เฟลิเซียในระหว่างที่เอียนกับแลนรอเฟลิเซียอยู่ที่รถเอียนก็บอกกับแลนว่าเขาอยากกลับบ้านแล้วเขาไม่อยากไปดื้อๆดื้อๆกับเทตตี้แล้วเพราะเมื่อกี้เขากับเฟลิเซียสบตากันและคิดว่าเฟลิเซียอาจจะชอบเขาเหมือนกันก็ได้แลนไม่โอเคและยืนยันจะไม่ยอมให้เอียนนั้นยกเลิกนัดกับเทสตี้แน่นอนซึ่งเขาก็ไม่อยากให้เอียนกับเฟลิเซียนั้นลงเอยกันเพราะมันจะเสียความเป็นเพื่อนสักพักเฟลิเซียก็ออกมาจากคลินิกพร้อมกับโยนโทรศัพท์คืนให้เอียนแล้วบอกว่ามีสาวส่งข้อความมาในตอนนี้เฟลิเซียก็รู้แล้วว่าเอียนนั้นไม่ได้จะไปหายายที่ป่วยแต่จะไปจัดนัดกระชับมิตรกับสาวที่นัดไว้และดูเหมือนว่าเฟลิเซียรู้สึกหึงเอียนม มากๆแต่เธอก็ไม่สามารถพูดอะไรได้เมื่อทั้งสามเดินทางต่อแต่ว่าเอียนขับรถไปทางที่จะกลับบ้านแลนก็เลยด่าเอียนว่าขี้ขลาดส่วนเฟลิเซียก็พูดประชดโดยบอกให้เอียนกลับไปทำสิ่งที่อยากทำไหนๆก็ดันด้นมาถึงที่นี่แล้วแต่เอียนก็ไม่ยอมเขาจะกลับบ้านอย่างเดียวทั้งสามทะเลาะกันเมื่อเอียนเถียงเพื่อนไม่ชนะก็เลยโมโหเลี้ยวรถกลับไปทันทีแล้วรถซิ่งคันเดิมก็ขับมาเบียดเพื่อท้าแข่งอีกครั้งซึ่งครั้งนี้เอียนก็ไม่ยอมเหมือนครั้งที่แล้วเอียนแซงกลับมาเอาชนะจนได้ทันใดนั้นก็มีตัวพอสซัมตัดหน้ารถเอียนเบรกไม่ทันเลยชนมันเข้าทำให้พอสซัมตัวนั้นนอนบาดเจ็บทั้งสามคนลงไปดูแลนรู้ว่ามันไม่มีทางรอดเขาจะทำให้มันพ้นทุกข์ซะเอียนพยายามจะห้ามแต่เขารู้ว่าอาการมันหนักมากเลยอาสาทำเองเมื่อทำเสร็จเขาก็โยนเหล็กทิ้งไปแต่ทว่าเหล็กนั้นลอยไปทิ่มกับกระจกรถของตำรวจพอดีทำให้ตำรวจนั้นจับทั้งสามเข้าคุกแต่โชคดีที่แมรี่สาวอามิดคนนั้นโทรมาหาแรนที่มือถือพอดีแล้วตำรวจก็ได้บอกกับเธอว่าพวกเอียนโดนจับอยู่ที่สถานีตำรวจแมรี่เลยมาประกันตัวพวกเขาซึ่งแลนนั้นรู้สึกดีใจและขอบคุณแมรี่ที่ช่วยเขาและเพื่อนๆไว้จากนั้นทั้งสี่คนก็เดินทางต่อไปด้วยกันและแลนดูจะมีความสุขที่สุดเพราะเขานั้นได้วอร์มเครื่องก่อนจะจัดนัดกระชับมิตรกับแมรี่อยู่หลังรถอย่างเร่าร้อนแบบไม่เกรงใจเพื่อนเลยพอไปถึงเมืองที่เอียนนัดพบกับเทสตี้เอียนและเพื่อนก็เปิดห้องพัก2ห้องแลนก็พักกับแมรี่ส่วนเอียนก็พักกับเฟลิเซียเขาเตรียมตัวที่จะไปดื้อดื้อดื้อดึมกับเทสตี้เฟลิเซียก็ได้บอกกับเอียนว่าถ้าอยากจะจัดนัดเปิดสนามจริงๆให้มาดื้อดื้อดื้อดึมกับเธอก็ได้จะได้ไม่ต้องเสี่ยงโรคกับคนอื่นที่เฟลิเซียพูดแบบนั้นก็เพราะว่าเธอนั้นรักเอียนและไม่อยากให้เอียนไปดื้อดื้อดื้อดึมกับสาวคนอื่นแต่เอียนกลับบอกว่าเขานั้นไม่อยากทำร้ายเฟลิเซียและความเป็นเพื่อนของเราซึ่งเอียนก็เข้าใจว่าเฟลิเซียนั้นแค่เป็นห่วงเขาในฐานะเพื่อนเท่านั้นเอียนเลยบอกไปว่ายังไงเขาจะต้องไปเจอกับเทสตี้ในคืนนี้ให้ได้นอกจากว่าเฟลิเซียจะมีเหตุผลอื่นที่ดีกว่านี้ที่จะไม่ให้เขาไปซึ่งเฟลิเซียก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าจริงๆแล้วเธอนั้นรักเอียนเธอเดินออกไปจากห้องและปล่อยให้เอียนอยู่คนเดียวสักพักพี่ชายของเอียนก็ตามมาเจอแล้วก็ไล่ตืบเขาด้วยความโมโหเอียนก็ถามพี่ชายไปว่าหาเขาเจอได้ยังไงพี่ชายก็เลยตอบไปว่าก็รถนั้นมันติด GPS ไอ้น้องโง่เอียนแกล้งสารภาพกับพี่ชายเขาว่าเขานั้นอาจจะชอบผู้ชายและที่ขโมยรถมาก็เพราะว่าอยากจะลองซัมบาลาฮากับสาวเพื่อให้แน่ใจเมื่อได้ยินแบบนี้พี่ชายก็รับไม่ได้และกลัวว่าน้องชายจะชอบผู้ชายจริงๆก็เลยให้เอียนนั้นยืมรถไปหาเทสตี้และย้ำกับเอียนว่านายต้องบุกอัดเป็ดน้อยของหล่อนให้ได้จากนั้นเอียนก็รีบขับรถออกไปหาเทสตี้เมื่อไปถึงที่นัดหมายก็ได้เจอกับหล่อนซึ่งตัวจริงของเทสตี้นั้นสวยและเซ็กซี่มากเอียนก็พาเทสตี้ขับรถเล่นโดยที่เฟลิเซียนั้นก็แอบอยู่ในรถในระหว่างที่เอียนกำลังจะเริ่มนัดเปิดสนามเทสตี้ก็บอกให้เอียนถอดเสื้อผ้าออกให้หมดแต่เอียนกลับบอกว่าผมทำไม่ได้ ทั้งที่ผมจูบคุณ ผมกลับนึกถึงแต่คนอื่น และก็รู้ว่ามันโง่มากที่ผมบอกกับเธอไม่ได้ ซึ่งเฟลิเซียได้ยินแบบนี้เธอก็ยิ้มทันที เพราะรู้ว่าเอียนนั้นหมายถึงเธอ เทสตี้รำคาญเอียนที่ลีลามัวแต่พูด ก็เลยเรียกผู้ชายอีกคนออกมา และเอาปืนจ่อเอียน ซึ่งตอนนี้เอียนรู้แล้วว่าเทสตี้นั้นหลอกเขามาเพื่อปล้นรถ จากนั้นคนร้ายก็ขับรถออกไป และทิ้งให้เอียนยืนแก้ผ้าอยู่ข้างทาง แต่ยังดีที่คนร้ายนั้นทิ้งชุดโดนัทไว้ให้ ซึ่งมันเป็นชุดทำงานของเอียนที่เขาใส่ไว้ในรถพี่ชายตั้งนานแล้ว ในทันใดนั้นเฟลิเซียก็โผล่หัวออกมาจากรถ ซึ่งเอียนก็ตกใจว่าเธอไปอยู่ในรถได้ยังไง ทางด้านเฟลิเซียที่อยู่ในรถก็พยายามจะส่งข้อความไปหาแรนเพื่อให้มาช่วยเธอ แต่แรนในตอนนี้กำลังดื้อดื้อดื้อดึมกับแมรี่อย่างเมามัน ก็เลยไม่ได้เช็คโทรศัพท์ และคนร้ายก็ไปที่โรงแรมที่เอียนนั้นเปิดห้องไว้ เพราะว่าเทสตี้ก็หลอกผู้ชายอีกคนมาเหมือนกัน ซึ่งพวกนั้นก็คือเจ้าของรถซิ่งที่มาท้าแข่งกับเอียนนั่นเอง แล้วสักพักพี่แดงแฟนหนุ่มของสาวแคชเชียร์ที่แล่นไปดื้อดื้อดื้อดึมก็ตามล่าพวกเอียนจนเจอ และมันจำรถเอียนได้ก็เลยขับรถพุ่งชนทันที พี่ชายของเอียนออกมาเห็นเหตุการณ์พอดี ก็ร้องไห้เสียใจที่เห็นรถสุดที่รักพังยับเยิน พี่ชายเอียนจะเข้าไปชกพี่แดง แต่ก็โดนหมัดสวนกลับมาก่อน และแลนก็ใส่เสื้อคลุมเดินออกมาดูว่าข้างนอกเสียงดังเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็เกิดความชุลมุนวุ่นวาย ไอ้คนร้ายนั้นก็เอาปืนมาขู่ แล้วก็จับเฟลิเซียที่กำลังจะหนีออกมาจากรถมาทำลาย ซึ่งในทันใดนั้นเอียนก็ใส่ชุดโดนัทแล้วก็จัดการกับคนร้ายเพื่อช่วยเฟลิเซีย และแย่งปืนมาได้สำเร็จ เอียนบอกให้ทุกคนยกมือขึ้น แล้วบอกให้พี่แดงนั้นชกแลนครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการแก้แค้น ซึ่งแลนนั้นมันก็ด่าเอียน เอียนก็เลยบอกไปว่าก็มึงไปซัมบาลาฮาแฟนชาวบ้านเขามันผิดนะโว้ย ส่วนเจ้าคนร้ายก็ท้าให้เอียนยิงมัน เพราะว่าไอ้คนร้ายมันคิดว่าเอียนไม่กล้า มันก็พยายามจะแย่งปืนจากเขา แต่เอียนก็ไม่ยอมและยิงไปที่ขาของคนร้าย เมื่อตำรวจมาถึง ซึ่งตำรวจก็เข้าใจว่าเอียนที่อยู่ในชุดโดนัทนั้นเป็นคนร้าย ขณะที่ตำรวจกำลังจะยิง เฟลิเซียก็เข้ามาขวางพร้อมกับอธิบายกับตำรวจว่าเกิดอะไรขึ้น และชี้ไปที่คนร้ายตัวจริง ในที่สุดเรื่องวุ่นๆก็จบลง จากนั้นพวกเอียนก็ไปส่งแมรี่ที่บ้าน แล้วก็เอารถไปซ่อมกับช่างคนเดิม และคราวนี้เอียนก็ไม่มีเงินจ่ายอีกเช่นเคย ซึ่งพี่ช่างก็ใจดีมากๆ ซ่อมให้ฟรี พอซ่อมรถเสร็จพี่ชายของเอียนก็ขับมอไซค์ล่วงหน้ากลับบ้านไปก่อน ส่วนแลนนั้นก็ได้ตัดสินใจว่าจะไม่กลับบ้านแล้ว เพราะเขานั้นหลงรักแมรี่ ทั้งคู่วางแผนที่จะแต่งงานกันและปักหลักอยู่ที่นี่เลย เอียนกับเฟลิเซียก็ขับรถกลับบ้านกันสองคน และในระหว่างทางทั้งสองก็ได้จอดแวะที่ต้นไม้รองเท้า แล้วเอียนก็โยนรองเท้าของตัวเองขึ้นไปบนต้นไม้ ทั้งสองสารภาพความรู้สึกที่มีต่อกัน และตกลงคบกันเป็นแฟน ส่วนพี่ชายเอียนนั้นก็ได้สารภาพกับครอบครัวว่าเขานั้นเป็นเกย์ซึ่งในตอนแรกพ่อก็รับไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ยอมรับและเข้าใจ และในวันปีใหม่ เอียนกับเฟลิเซียนั้นก็ได้ดื้อดื้อดื้อดึมจัดนัดเปิดสนามกันสมใจ แล้วหนังก็ตัดจบไป หากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน IMDb ไป 6.5 คะแนน ส่วน Rotten Tomato ในฝั่งของนักวิจารณ์นั้นได้ไป 45% ส่วนในฝั่งของผู้ชมนั้นก็ได้ไป 58% ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ